มีข่าวของเทพบิวนะพี่โบเมื่อวานที่ผ่านมาก็มีน้องนักข่าวเราน้องฝึกงานน้องธนานะครับแล้วก็
ครับ
คุณบอยบางปูเนี่ย ไปสัมภาษณ์เทพบิวเลยนะครับภูริพลบุญสอน ที่ได้มีการซ้อมครั้งสุดท้ายครับก่อนที่จะไปกันที่ฝรั่งเศสโบก็ซ้อมแบบเบาๆเพื่อให้ร่างกายมันแบบ
ครับ
relax แล้วก็ recovery ไปแล้วก็ให้กล้ามเนื้อมันตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะครับก็เทพบิวบอกว่าโอลิมปิกครั้งนี้ดีใจมากเพราะว่าไปร่วมเป็นครั้งแรกพี่โบแล้วก็ หวังว่าจะวิ่งต่ำกว่า10 วินาทีให้ได้
อืม
โค้ชเอกเนี่ยที่เขาดูแลเทพบิวเขาก็บอกว่า ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องลุ้นเหรียญอะไรแต่ขอทำหน้าที่ให้มันดีที่สุดก็พอนะครับ
ครับ อืม เอาให้ได้10ต่ำกว่า10วิให้ได้นะ
ถ้าได้ก็เป็นครั้งแรกของเขานะก็ยากเหมือนกันแหละสำหรับต่ำกว่า10
อืม
วิแต่เชื่อว่าเทพบิวมีเวลาอีกในการพัฒนาฟอร์มให้มันดีกว่านี้ได้ครับ
อืม อืม
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ